วันนี้น้องแจมหล่อแพงเหรอคะที่คอมันเท่าไหร่คะ
โอ้โฮ ไม่กล้าพูดราคาเลยถามข้างบนได้เลยครับ <laughs>
อ๋อวันนี้เดินเดินมาต้องมีการ์ดคุมไหมคะ
ต้องมีครับ ต้องมี มีการ์ดส่วนตัวครับ ชุดแดง ๆ เมื่อกี้
วันนี้ระวัง
ต้องระวังไหมคะขยับคอเยอะ
<chuckles> ผู้จัดการ ผู้จัดการ ผมอะระวัง <chuckles> ผมกลัวแบบ เออ ขยับนิด ๆ หน่อย ๆ อะไรอย่างงี้ แต่แข็งแรง แข็งแรงครับ
แต่แฟนคลับมาแบบแน่นเลย
ใช่ วันนี้ก็มาแน่น จริง ๆ เขาก็ ที่จริงมาได้เยอะกว่านี้นะ แต่วันนี้น่าจะแบบติดภารกิจกัน
มาก
ใช่ วัน อ้อ วันนี้ไม่ใช่วันทำงานนี่
วันทำงาน
วันคริสต์มาส เอ๊ย คริสต์มาสก็ทำงานใช่ไหมครับ
วันจันทร์วันจันทร์พี่แจมวันจันทร์
อ๋อผมเข้าใจว่าเป็นวันหยุดไปแล้ว
วันจันทร์
แต่ว่าพวงมาลัยก็แน่นตึกเหมือนเดิม
วันจันทร์วันจันทร์ มีต้นคริสต์มาส เป็นแบบต้นคริสต์มาสเงิน อย่างเงี้ยครับ เห็น อืม
ก็คือแต่งตัวมาแบบ
อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ ผมเพิ่งเห็นว่าแบบ อ๋อ เขาเตรียมแบบมาเป็นธีมคริสต์มาสด้วยใช่
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ตอนลงรถมาแล้วแบบ โอ้โฮ แดงกันหมดเลย <chuckles> เป็นแซนดี้ เป็นซานต้ากันหมดเลย
ค่ะวันนี้เขาเป็นบอกว่าเป็นอะไรนะ King of Snow Queen
Snow King อ่ะ
Snow King Snow King ครับ
อ่า
Snow Queen เป็นของพี่นัท ใช่ Snow King ครับ ก็เป็นสร้อยคอพลอยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จริงๆเขาเขามีความหมายอยู่นะ เป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครอง
อ๋อ
ใช่ ก็คือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นยูนิเซ็กซ์ด้วย
อ๋อ
ใช่
ก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่
ใช่ครับ เป็นตัวแทนของผู้หญิงกับผู้ชาย คือเหมือนแบบ balance ให้มันอยู่ตรงกลาง เป็นแบบความสมดุลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นยูนิเซ็กซ์เลย เขาบอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะแล้วเราชอบไหมคะเครื่องประดับแบบ
โอ๊ย ชอบครับ ชอบ เป็นคนชอบใส่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะใส่แบบเป็นเพชรเม็ดเล็ก ๆ ถ้า ถ้าเราจะใส่นะครับ แบบผู้ชาย ผู้ชายเขาใส่อย่างเงี้ย
แบบใส่ได้แบบทุกวันเลย
ใช่ครับ อีกอย่างคือกลัวหายด้วยครับ กลัวใส่ ใส่เม็ดใหญ่เดี๋ยวหาย <chuckles>
อ่าอ่าแต่ว่าไหนๆวันนี้เจอแฟนคลับจะมี fan meeting เขาบอกว่าแบบ
ใช่
แฟนคอนใช่ไหมคะ
แจมจะแบบ fan con
แฟนคอน
จะโชว์หนักกว่าเดิมกว่าปีที่แล้วอีก
ใช่ครับ ใช่ชื่อว่า
หมายถึงว่าถอดเสื้อโชว์อะ
อ่า ถอดเลยเหรอครับ เอาไว้รอดูข้างในว่ามีหรือเปล่า
อ๋อ
เออ ขนาดเราสัมภาษณ์เรายังเปิดอกคุยกันเลย
เปิดมากกว่านี้อีกไหมคะ
อ๋อ ต้องรอดูครับ ต้องรอดู ต้องรอดูไม่บอก กดบัตรให้ทันแล้วกัน <chuckles>
ไม่แต่ว่าเราเรามันมันแน่นพอที่จะโชว์ไหมคะหรือยังไง
เฮ้ย ต้องรอดูครับ
มี teaser ไหมคะ ปล่อย teaser ก่อนได้ไหมคะ
ปล่อยตอนนี้น่ะนะ
ปล่อย teaser ยิง teaser ได้ไหม
อุ๊ย เห็นแค่นี้ก็พอแล้ว
เออ
<chuckles> ไม่กล้าถอดตอนนี้ เดี๋ยวขอฟิตก่อน <chuckles>
คือเราคือจุดขายเราคือตรงตรง
จุดขายคือโชว์ <chuckles> จุดขายคือโชว์
โอ้
แหม เราอย่าไปพุ่ง อย่าไปมุ่งเรื่องหุ่น
แต่ทุกคนก็รอดูพี่แจม
อ๋อ
ใครครับ
คน
อ๋อ <chuckles>
ทุกคน
ก็คืนกำไร <chuckles> เอาไว้คืนกำไรให้ แต่ว่าจริงๆ จุด จุดเด่นของการโชว์ครั้งนี้ ผมว่าน่าจะเป็นโชว์ที่เรา ที่เราเตรียมไปมากกว่าครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมก็ โอ๊ย ทำมาตรฐานไว้แบบ ก็ ก็ ก็แทบจะสุดของตัวเองอยู่ครับ คือมีอะไรผมก็ใส่เต็มไปหมดเลย แต่มันรูปแบบ fan meeting ไง พอเป็น fan meeting อ่ะ กิจกรรมบนเวทีมันจะเยอะหน่อย ตอนนี้มันเป็น fan con แล้วด้วยความเป็น fan con อ่ะมันก็เลยแบบอ่ะเป็นรูปแบบคล้ายๆกึ่งกึ่งคอนเสิร์ตอ่ะ
อืม
ใช่ครับก็เลยจะต้องอัดแบบเรื่องเพลงอะไรเยอะหน่อยแล้วก็มีแบบโชว์โชว์ร้องเพลงด้วยผมก็ต้องเรียนร้องเพลงเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็มีเวลาเตรียมตัวหลายเดือน
อืม
สองเดือน
ก็นับตั้งแต่วันนี้เลยพี่
อะฮะ
ตั้งแต่วันนี้เลยก็ประมาณสองเดือน
ต้องฟิตหุ่นด้วย
ด้วยครับต้องฟิตหุ่นด้วยแล้วก็เวลาซ้อมมันก็มันมันไม่ได้ซ้อมทุกวันนะครับมันต้องแบ่งคิวไปซ้อมต้องไปถ่ายละครต้องไปอะไรอีกนะครับ
มี list รายชื่อแขกคนพิเศษบ้างไหม กี่คน
มีมีครับผมผมอะมีคิดไว้ในใจ
สิบ
เดี๋ยวรอ confirm จากทางผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งว่าจะจะ ทางทางนั้นจะว่างหรือเปล่าเงี้ยครับ
คือเราเป็นคน
ฟิล์ม
request เองหรือ
อะไรนะครับ
เรา request เองไหมคะแบบ
ด้วยครับมีมี request เองด้วยแล้วก็มีทางแบบพี่ๆทีมงานเขาเสนอมาด้วยเพราะว่าอยากให้แบบคือรูปแบบงานน่ะทีมงานก็ต้องเป็นคนแบบมาร้อยเรียงอะไรให้ว่าแบบโชว์ไหนมาเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครใครที่จะเหมาะสมกับโชว์นั้นๆด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่แต่จริงๆก็เซอร์ไพรส์แน่นอนเท่าที่ผมได้ยินชื่อมานะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าคิวเอ่อ ท่านๆนั้นจะจะว่างหรือเปล่า <chuckles>
อ่ะปีนี้ดวงดวงมาฟ้าเปิดเงี้ยค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นปีที่ปัง
ดีดีดี
อ๋อ
ดีครับก็เป็นปีที่อันนี้โอ้โหมันจะหมดปีแล้วเนาะแป๊บเดียวเองอะ
ใช่
รู้สึกว่าเพิ่งเจอกันเองตอนต้นปี ก็ ก็ดีครับดีตลอดทั้งปีเลยครับ happy เลยตอ่าจำได้ว่าต้นปีที่แล้วผมยังแบบไปทำบุญอยู่เลยอะ
อืม
ผมว่าตรงนั้นก็น่าจะเป็นแบบเออผลบุญช่วยส่งมาด้วยมันก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าปังข้ามปีเลย
ใช่ปังข้ามปีเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรอข้ามปีว่าปีหน้าจะปังอีกไหม
ต้องทำบุญใหม่ไหมคะแบบว่าพอต้นปีปุ๊บต้องไปทำบุญอีกไหมเอ่ย
โอ้โหต้องไปทำบุญ วัดไหน
นี่ไงเพิ่งไปทำมาเองผมเพิ่งไปบริบริจาคให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ที่บ้านมาครั้งที่แล้วไปโรงเรียนบ้านเกิดตัวเองแล้วครั้งนี้ก็เลยแบบเราไปเห็นว่าแบบเออศูนย์เด็กเล็กก็ก็ยังขาดอยู่ขาดอุปกรณ์อะไรการเรียนเนี่ยผมชอบทำทำบุญกับนักเรียน
อืม
กับการศึกษาก็เลย กลับไปทำอีกแล้วไปมอบห้องสมุดให้ทางโรงเรียนด้วยก็ได้ยอดมาโอ้โหเยอะเยอะเหมือนกันครับตอนนั้น
เรากลายเป็นคนเชื่อเรื่องมูไปเลยไหมคะพี่แจมพอทำแล้วมันปัง
จริงๆอ่ะมู ก่อนหน้านี้อะครับจะจะก็จะเชื่ออยู่นะก็ก็มีแบบไหว้พระไหว้แบบพระพิฆเนศไหว้อะไรของเราบ้างเงี้ยครับ แล้วก็หลังๆมาก็สวดมนต์เองแล้วก็ไม่มีเวลาไป ก็เลยอ่ะงั้นก็ทำบุญกับ กับนักเรียนแล้วกันเราก็เคยเป็นครูมาก่อนอย่างเงี้ยครับผมว่าทุกอย่างมันก็ช่วยผลักดันกันไปหมดอ่ะ
เช็คดวงยังปีหน้าเป็นยังไงบ้างช่วงไม่ชง
อืม เช็คเช็คดวงก็ยังยังไม่ได้เช็คเลย
ราศีราศีราศี
ผมยังไม่ได้เช็คเลย
เออราศีนี้จะเป็นยังไง
อะไรคะราศีอะไร
คือผมผมไม่ค่อยชอบดูราศีเพราะว่าตอนที่ผมดูอ่ะมันไม่ตรงสักที
อ่า
ก็เลยไม่รู้จะไปดู
ต้องแบบว่า
ปีอะไร
ตรงไหน
เราเราต้องดูแบบตัวต่อตัวเลยไหมคะ
ปีอะไรปีมะโรงมะเสงปีอะไรเอ่ย
อะไรนะครับ
ปีอะไรคะนักกษัตริย์
ราศีมังกรครับ
อุ้ยปีมังกรปังไงปีหน้ามาปังอยู่แล้วปีมังกร
เห็นพูดอย่างนี้ตลอดเลยนะ <laughs> ขอให้ปังครับขอให้ปัง
ก็ปังจริง
อืม
อ่ะแล้วเช็คดวงไหมคะปกติเช็คดวงไหมแจม
ขอให้ได้ขอให้ได้ ไม่มีไม่มีไปเช็คแบบไปเองเนี่ยครับไม่มีส่วนใหญ่จะแบบ เออสมมุติเดินไปเจอหมอดูแบบเรียกเรียกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออขอขอดูบ้างขอดูบ้างเงี้ยครับก็มี
เราก็ไปเลยเหรอ อืม
มีมีมีครับหลายๆที่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยแบบเดินเดินอยู่ก็อ่าลองดูลองดูอย่างเงี้ยครับก็มี
แล้วเคยเคยมีทักอะไรแปลกๆบ้างเปล่า
ส่วนใหญ่เขาทักผิด
เออแล้ว
ผมก็เลยอ๋อโอเคไม่ใช่ละ ไปทักหาปู่ผมที่ที่ตายไปแล้วอะ ผมก็แบบปู่ตายไปแล้วนะครับ <chuckles> ใครอะไม่มีไม่มี
แต่ไม่ได้มีหมอประจำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเลยไม่มีเลย
เราเราเราเชื่อตัวเราเองมากกว่า
ก็ถ้าจะมีก็มีเป็นพระอาจารย์อย่างเงี้ยที่ที่ที่เรานับถืออะครับที่ตอนผมขึ้นบ้านใหม่ท่านก็มามาที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ว่าไม่ได้ดูท่านท่านก็ไม่ได้ดูเหมือนกันก็แค่แบบว่าช่วงไหน ใช่ท่านก็จะแบบเสริมสิริมงคลให้เราแค่นั้นเองครับอืม
ค่ะอ่ะหมดแล้วล่ะเนาะเอาอวยพรปีใหม่หน่อยค่ะเป็นแฟน
แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็ Happy New Year นะครับ <chuckles> ผมนึกอยู่ Happy New Year นะครับขอให้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้ได้ตามที่ตัวเองปรารถนาไว้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ